อะไรบ่ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่อีกหนึ่งโซนสินค้าของเอกซาวด์ครับผมโซนนี้เป็นพวก mix พวกไมค์พวก cross ดิจิตอล cross อนาล็อกว่าเป็นลำโพงบลูทูธก็มีในโซนนี้ครับผมมาเรามาเรียบเรียงดูว่าในโซนนี้มีอะไรบ้างครับผมเรามาดู mix กันก่อนครับ mix เรามีหลายโซนหลายราคาครับผมตัวแรกครับผม950 บาทครับตัวนี้เป็น mix 4 ช่องครับผม2ไมค์นะครับผม4ช่อง2ไมค์ครับเป็นบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์หรือ USB หรือเป็นการ์ดได้หมดครับผม Echo ในตัวแล้วก็พิเศษอีก mix นี้ก็สามารถต่อกับรถยนต์ได้เลยครับผมโดยเสียบเข้าที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใส่รถตู้ร้องคาราโอเกะครับยกให้เขาเลยตัวนี้ครับผม 2,500 บาทครับผมตัวนี้ก็จะเป็น mix ทาดานะครับผมเป็น mix 4ไมค์ครับมี EQ ในตัวนะครับผม EQ 7 band parametric ในตัวครับผมมี EQ ในตัวตัวนี้เป็นฟังก์ชันเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมเอฟเฟกต์ก็จะเสียงดีกว่า Echo 2,500 บาทอีก 1 ตัวครับแล้วขยับอีกหนึ่งรุ่นครับผม 3,100 บาททั้ง 2 รุ่นครับ mix ตัวนี้ก็ข้างในเหมือนกันครับผมต่างกันแค่รูปลักษณ์เฉยๆครับผมตัวนี้ก็เป็น mix 4ไมค์ครับเหมือนกันครับผมมี gain มีปรับแหลมปรับกลางปรับเบสเหมือนกันครับผมครับมีเอฟเฟกต์เหมือนกันครับ balance ซ้ายขวาเหมือนกันครับเขาพิเศษเขาก็มีปุ่ม mute ด้วยครับปุ่ม mute แล้วก็ปุ่มเช็คสัญญาณด้วยครับผมตัวนี้เป็น mix 4ไมค์ครับผม มี USB ในตัวมีบลูทูธในตัวแล้วก็มี EQ อีกนะครับมี EQ อีกครับแล้วก็เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ตัวนี้จะมีแค่ 16 โปรแกรมเท่านั้นนะครับผมครับก็มี Echo มีเอฟเฟกต์อยู่ในตัวทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรูปลักษณ์สไลด์ก็จะสวยงามมากขึ้นครับกับราคา 3,100 บาทนะครับผมก็อีกหนึ่งตัวครับ 3,100 บาทเหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกันครับทั้งหมดต่างกันแค่เอฟเฟกต์ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ทั้งหมด 99 เสียงครับผมขยับมาอีกหนึ่งรุ่นครับอีกหนึ่งรุ่นก็เป็น 3,500 บาท ฟังก์ชันเหมือนกันทั้งหมดครับต่างกันแค่ช่อง mix ครับผมอันนี้ช่อง mix 6 ช่องสัญญาณเลยทีเดียววิ่งผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมดครับฟังก์ชันเอฟเฟกต์บลูทูธเหมือนกันครับผมตัวนี้ครับผม 3,700 บาท ขยับช่อง mix ขึ้นมาอีกเป็น 8 ช่องสัญญาณนะครับผม 8 ช่องสัญญาณครับแต่ฟังก์ชันพวก EQ Effect อะไรทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็ 3,700 บาทสำหรับใครที่ต้องการช่อง mix เยอะก็ตัวนี้ครับแนะนำตัวนี้ครับผม มาแล้วก็ขยับไม้รุ่นครับตัวนี้ 4,800 บาท ตัวนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารครับผมร้านโฟกซองที่ต้องการช่อง mix เยอะผม12 ช่องสัญญาณกันเลยทีเดียวครับผมฟังก์ชันก็เหมือนกัน EQ Bluetooth Effect ในตัวเหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็เล่นสดได้เลยครับผมกับราคา 5,500 บาทครับผมยุคก่อนซื้อไม่ได้นะครับราคานี้อย่างต่ำ20,000นะครับแต่ก่อนครับผม mix ตัวนี้ก็เป็น 16 ไมค์ครับฝั่งละ 8 นะครับผมฝั่งละ 8 ครับสามารถรับสัญญาณได้ถึง 16 ช่องสัญญาณกันเลยทีเดียวครับผมฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนกันมีบลูทูธมีเอฟเฟกต์เหมือนกันครับผม EQ ในตัวเหมือนกันครับแต่ช่องมีเบสกลางแหลมเหมือนกันครับผมตัวนี้ 5,500 บาทครับมาครับตัวนี้มาดูโซนไมค์ลอยเราครับตัวแรก 2,500 บาทนะครับผมเป็นไมค์2ตัวนะครับไมค์2ตัวครับนี่ครับผมรูปลักษณ์เขาก็สามารถย้ายเสามาข้างหน้าได้นะครับผมไมค์2ตัวราคา 2,500 บาท ตัวที่ 2 ก็โปรพัทตัวนี้เขาก็ขยับเกจเขาขึ้นมาครับตัวนี้ก็สามารถจูนขึ้นได้ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทครับแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกครับตอง9ครับตอง9ก็จูนขึ้นได้เหมือนกันครับผมจูนขึ้นได้เหมือนกันแต่แลกมาด้วยราคาที่แพงขึ้น 4,900 บาทตอง9ครับผมตอง9ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากๆครับในหมวดหมู่การเล่นดนตรีสดหรือหมวดหมู่การใช้ไมค์ต่างๆครับผมอีกรุ่นครับน้องใหม่ครับผม Soundtrack ครับผมตัวนี้ 6,900 บาทครับผมโทนเสียงเขาก็ออกโทนเสียงเขาออกจะใสหวานๆครับผมนิ่มๆครับงานเขาก็เหมาะสำหรับนักร้องครับนักร้องร้องเพลงครับเราคำว่าเสียงใสนอนครับไมค์ชุดนี้ครับผม 6,900 บาท Soundtrack ของเราครับผมมาครับขยับไปอีกหนึ่งโซนครับโซนนี้ก็เป็นโซน network โซน EQ โซน cross ครับผมตัวแรกครับผม EQ ครับผมจัดไปเลยตัวนี้ 2,500 บาทครับผมขยับไปอีกรุ่นครับ cross analog ครับผมอนาล็อกตัวนี้ 3 ทางครับตัวนี้ cross analog 3ทาง 2,500 บาทครับผมแล้วก็ขยับไปอีกรุ่นใครที่ต้องการเสียงสูงใสครับจัดเลยตัวนี้ครับผม cross ดิจิตอล 12,500 บาทขยับไปอีกรุ่นครับตัวนี้ก็ถือว่า world class อย่างรุ่นครับราคา 25,000 บาทสำหรับ cross ดิจิตอลของเราครับผมนี่ครับ cross เราก็มีทั้งหมด3รุ่น 3 ราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับผมมาขยับมาชั้นล่างสุดก็จะมีไมค์ราคาถูกครับไมค์สายราคา350 บาทมาดูครับว่า350 บาทเขาจะสุดยอดขนาดไหนครับดูฟังก์ชันหัวไมค์ครับ อันนี้ไมค์ราคา350 บาทที่บริษัทเอกซาวขายนะครับผมแต่ที่อื่นไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมขายแค่350 บาทครับผมอีกหนึ่งช่องก็เป็นหูฟังครับสำหรับนักดนตรีนักร้องครับผมครับราคาขาย490 บาทนะครับตัวนี้ครับผมนี่เขาเรียกว่า Smalltalk ไว้สำหรับเล่นดนตรี ear monitor ครับผมหายครับเสียงรอบนอกไม่เข้าแน่นอนครับผมนี่ครับผมราคา499 บาทครับผมแล้วก็จะมีทั้งรุ่นครับ D4 ครับผม D4 ก็ส่วนมากก็จะใช้ในตระกูลรถแห่หรือรถเล่นสดครับผมราคา 11,000 บาท D4 นี้ครับผมนำเข้ามาเลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานในประเทศไทยนะครับผมครับผมนำเข้ามาแล้วก็เอามาขายเลยครับผมครับตัวนี้ D4 11,000 บาทมาดูหนึ่งตัวครับผมหลายคนก็เจอปัญหาเรื่องเราเตอร์หลุดเราเตอร์มีปัญหาครับแนะนำตัวนี้เลยครับสำหรับสายแห่ 3,000 บาทครับผมของใหม่ครับผมระยะการเดินทาง 100-200 เมตรสบายครับสำหรับเราเตอร์ตัวนี้ครับผมว่ารถแห่เอกซาวใช้ตัวนี้เก็บทั้งหมดครับในเครือเอกซาวครับผม มาดูหนึ่งโซนนี่ก็เป็นปลั๊กไฟครับอันนี้ราคา800 บาทครับไม่มีจอนะครับราคา800 บาทครับสำหรับปลั๊กไฟของเราครับผมแล้วก็อย่าไปรุ่นตัวนี้ก็ NP 1,300 บาทครับผมตัวนี้ก็มีจอโวลต์ในตัวมาเห็นไหมครับนี่ครับผมนี่ครับแล้วก็ขยับไปอีกครับผมตัวนี้ 3,800 บาทตัวนี้จะเป็น power mix ครับสามารถต่อลำโพงได้เลยครับไม่ต้องมี power ตัวนี้ครับผมราคา 3,800 บาทมี power ข้าง110 วัตต์ในตัวครับที่ขาดไม่ได้โซนบนครับผมบลูทูธเริ่มต้นที่ราคา999 บาทครับสามารถเสียบไมค์ได้ครับผมขยับราคามาอีก 1,790 บาทครับผมตัวนี้ก็เสียบไมค์ได้ตัวนี้ก็เป็นบลูทูธ180 องศาครับมีดอก4มุมนะครับฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี2ดอกครับฝั่งนี้ก็มีอีกครับผมตัวนี้ครับผม 2,590 บาทครับนี่ครับฟังก์ชันเขาจะมีคนจับตัวนี้นะครับผมขยับไปอีกรุ่นตัวนี้ก็ถือว่าขายดีครับผมการันตียอดขายพันกว่าใบครับตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในหนึ่งรุ่นครับผมกับตัวนี้ราคา 990 บาท ตัวนี้ราคาพร้อมส่งนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ครับผมดอก 8 นิ้ว 2 ดอก แต่ก็อีกหนึ่งรุ่นครับผมชุดรถไถชุดนี้ก็ 500 กว่าใบครับประสบความสำเร็จอีกหนึ่งรุ่นครับ 3,490 บาท นี่เป็นชุดรถไถดอก 8 นิ้ว 2 ดอกนะครับผมในชุดเราก็มีชุดแขนมีสายไฟเข้าแบตให้พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมนะแล้วก็มาอีกหนึ่งรุ่นครับ 3,790 บาท ตัวนี้เป็นดอก KTH ครับผมเฉพาะดอกก็ 400 กว่าบาทแล้วต่อดอกครับผมนี่ครับเหมือนกันครับมีหูจับเหมือนกันครับผมนี่ครับสามารถพกพาได้ครับนี่ครับผมพกพาได้ครับผมแล้วก็โอ้โหรุ่นนี้ก็100กว่าใบครับถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งรุ่น 3,990 บาทครับผมบลูทูธพลังงานแสงอาทิตย์ครับโอ้โหครับสำหรับคนที่อยู่ไร่อยู่นาครับผมสามารถชุดนี้ไปได้เลยครับฟังเพลงได้วิทยุ FM ได้เหมือนกันครับผมมือถือแบตหมดก็ใช้ตัวนี้ชาร์จได้ครับรูปลักษณ์เขาก็จะใหญ่และหนักพอสมควรเพราะว่าข้างในแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมครับกลางคืนก็สามารถใช้แบตได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับชุดนี้ครับผมแบต 7 แอมป์ข้างในครับผมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งโซนของเอกซาวนะครับผมโซนสินค้าไม่ว่าเป็น mix ไมค์ลอยลำโพงบลูทูธครับผมครบเซตในมุมนี้ครับผมตอนนี้ร้านเราก็เปิดเต็ม 100%แล้วครับผมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยครับผมขอบคุณครับผม